ไปไทยวะ
อ่ะครับครับเดี๋ยวจะให้ผู้ชม ให้ท่านประธานแล้วก็พิมพ์แล้วก็นะพาไปชม แม่เราของตาจันนะที่อยู่ตัวนี้ แปดตัวเนาะ แปดตัวแล้วก็มีพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
อ่า
ซึ่งก็เป็นลูกเหล่าที่นี่เนาะ
ใช่
ลูกเหล่าที่นี่
เก็ตไหน ดูเช็ค
ไม่มีที่เลี้ยงจริงเนาะ
ไม่มีให้มันเนี่ย
แล้วเราให้กินยังไงอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องตัดหญ้า
เฮ้ยพิมพ์
เดี๋ยวเอาไปปล่อยทุ่งทางนู้นได้
อ๋อมีทุ่งอยู่ใช่ไหม
นี่ทุ่ง
อืม
นี่นั่นลวดถึงลวด
อ๋อนี่แหละครับเป็นแม่เราของตาจันนะครับที่มีอยู่ตัวตอนนี้ตัวเมียทั้งหมดดีเนาะ
น่าจะเดือดหมด
ทั้งหมดเลย
แล้วตัวไหนที่ว่า ให้ลูก
เนี่ยตัว
กี่ปี
ที่นี่ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าให้ลูกเขาดังๆชื่ออะไร
เออแถบอ่ะแม่
อ๋อที่ใช่แถบไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่นี่น้องมันนี่แม่เด้อมัน
อ๋อนี่แม่แถบใช่ไหมเนี่ยโอ้ อายุเขาก็เยอะเลยเนาะตัวนี้
เยอะแล้ว
นี่แหละ
อ๋อเนาะ
แต่มาตัวแรกอ่ะ
เขาจะมีลูกได้อีกนานไหม
มี
ลูก
นี่ลูกหลานมั้งนั่นแหละ
มีลูกแล้วเนี่ย
ลูกตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้เหรอ
ไม่มีลูกผู้เลย
โอ้ลูกของตัวนี้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้
ที่ว่าแถบ
โอ้
นี่ขายลูกไปมั่งแล้วเนี่ย
โอ้เนาะ แล้วตัวนี้
นี่ลูก
ตัวนี้ลูกตัวนี้
เป็นนอกแท้มันนอก
ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้เหรอ
ครับ
น้อง
เอาเป็นน้องใช่ไหม
แถบ
อ๋อนี่เป็นน้องไอ้แถบใช่ไหมเนี่ยแต่ดูตัวนี้เขาแก่กว่าตัวนี้เนาะ
แต่มัน
แต่ตัวนี้เขาไม่แก่เลยขนาดให้ลูกตั้งเยอะแยะเลยเนาะ
ลูกเยอะ
เนาะ
ลูกเยอะปีละตัว
ดูเขา
นี่ตัว
ปีละตัวปีละตัวเนาะ
ปีละตัวแหละเนี่ย
แต่ตัวนี้เขาให้ลูกเยอะอย่างตัวเนี้ยน่าจะให้เยอะแล้วมั้งผมว่าเนี่ย
เยอะแล้ว
เนาะ
หลายตัวแล้ว
นี่แหละครับก็มีเหลืออยู่8ตัวนี่แหละครับ ลูกของเหล่าตาจัน
นี่หน่อยบิน หน่อยบิน
ตัวไหนน้องไอ้บิน
นี่ หน่อย
อ๋อตัวแดงตัวแดง
เลย
เดี๋ยวดูน้องไอ้บิน
นี่หน่อย
ครับ
กัดไหม
กัดเฮ้
นี่แหละครับน้องไอ้บิน
นี่หน่อยบินเยอะเนี่ย
เนี่ย
โตมาลองให้มันตัวน้อย <laughs> ทองจะเคยแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ท้องใช่ไหมเนี่ย
เราตะแกทองแย่เลย
ตัวไม่โตอย่างที่บอกจริงเนาะ
ได้
ตัวเล็กนิดเดียว
หลังเป็นใบบรรทัดไปแล้วมันมีหนอก
ไม่มีหนอกไม่มีอะไรเลย
มันมี
ใช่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 ที่พูดเรื่องหนอกอะ
ลูกมัน
เนี่ยของแท้แล้วนี่นะครับ
ง่ายแล้ว ตากัน
ตัวผู้ก็อย่างนี้เลยใช่ไหม
แล้วนี่
แบบนี้แหละ แบบนี้เงี้ยไอ้แถบมันถูกมันตรงนี้เลย
โอ้
ไอ้กิ๊กเลยนะ นั่นแหละเรื่องเขาเนี่ยดีหมด
เนาะ
อาบ
แล้วตัวนี้ทั้งหมดให้ลูกได้ยังคุณเนี่ยยังเนาะ
นี่แต่ยังจะไม่รู้
ตัวนี้แล้วตัวนั้นน่าจะยังเนาะตัวเล็กอยู่เนาะ
ยัง
ตัวเล็กยัง
ตัวเล็กยังนอกนั้นก็น่าจะพอมีท้องได้เนาะ
ไปดางที่หายหน้าไปนะ นี่คือ
โอ้เนาะ นี่ก็เหลืออยู่ประมาณนี้การเลี้ยงดูยังไงการเลี้ยงดู
ดูแบบธรรมชาติอะเกี่ยวยาให้กินอย่างเดียว
ธรรมชาติ
กินหญ้าสด
ยาสด
แล้วฟางให้กินยังไง
ให้กิน
ฟางให้กินยังไงฟางให้กิน
กินก็ใส่ตามพร้อมยาไปแหละ
อ๋อเลย
ยา เข่ายามั่งอะไรมั่งที่ก็ให้กินยา
แปดตัวนี่ใช้ฟางปีหนึ่งใช้เยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่อะเกี่ยวส่วนมากแต่เกี่ยวยาให้กิน
เกี่ยวหญ้าให้กินใช่ไหม หญ้ามีเวลาเกี่ยวหญ้า
มี
เป้าตัดสิ
ก็มี
เท่าตัด
น้อยไปตัดยาวหัว
เลย
เท่าไปตัดยาหัวก่อนแล้วก็มาตำลา
เฮ้ย
คอยไปทำอย่างอื่นเนาะตอนเช้าตัดหญ้าวัว ว่าทันใจทะเลมันหาหญ้ายากเนาะ ว่ามัน
เอาเขาไปตัดไหนเนี่ยนะ
ไม่รู้ไปหาหญ้าที่ไหน
นี่เลยเนี่ยไอ้แรมเนี่ยไอ้แรมดั้งเดิม
อ่ะดูพ่อวัวตัวเนี้ย
พ่อพันธุ์เขาเนี่ย
นี่พ่อพันธุ์เขาเลยครับเนี่ยนะเป็นลูกเหล่าเนาะ
ตะจันเลยเนี่ยตะจันก็อยู่
แท้เลยดิ
เป็นลูกเหล่าแม่เขาอยู่ที่ไหนตัวเนี้ย แม่เขาตัวเนี้ย
ไม่เอานะ
เออ จำได้ไหม
แม่ตายไป
อ๋อแม่ตายแล้วใช่ไหม อ๋อเนี่ย โอ้เราดู
เกิดคุณ
อายุเขาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ5 ปีครับ
ปีเขาเนี่ย
5 ปีใช่ไหม
ปี
4 ปี5 ปี ก็อยู่ได้อีกนานเนาะ เออทับอีกนาน
ปีแล้วเนี่ย4 ขวบแล้ว
อืม นี่ แล้วที่เป็นพ่อพันธุ์ของตาจันนี่ พอจะรู้ไหมอยู่ที่ไหนมั้ง
หมดแล้ว
ไม่มีติดตัวเดียว
เหรอ
หมดนี่แหละ
เดี๋ยวตีตัวเดียว
ข้างนอกก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
โอ้เนาะ
เขาก็ตอนหมดอะ
เออออกไปเป็นวัวลานหมดเลยอะ
ร้านหมด
แล้วมีคนมาขอ
แล้วข้อซื้อหาหมื่นไม่หาย
อืม
กระพินไง กระพินพอซื้อหาหมื่น
เลย
กระพินแก้ว
เอาแต่ให้เจ้าอื่นทับยังเอาไปให้เจ้าอื่นทับไหม
เท่าทับเรือ
อ๋อขอไปทับเรื่อยใช่ไหม
นี่ไปทับดันช่างคนกลับมากี่
อ๋อเหรอ
ไปทับอยู่ด้านช่างไง
<laughs> อ๋อถึงว่า ปึ๊ดฟัดปึ๊ดฟัดเดียวพวกเสียหน้าไปแล้วเนี่ย
กลับมากี่
อ๋อ
แต่พ่อมันฟิตจริงก็ฟิตเราฟิตเด็กๆเนี่ย
พออ๋อมันซ้อนด้วยเหรอ
พ่อมันฟิต
พอเดิมมาพอไอ้นี่
อ๋อพ่อไอ้นี่จะควิดใช่ไหม
ปิดหัว
ไปตัว
ต้องผิดวัวผิดคนเลย
เท่านั้น
แล้วต้องขาย
เหรอ
ไป
อ๋อ
ฟิตเป็นตัวมือ
แต่ตัวนี้เขาไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่เนาะ
นี่ยุ่ง
โอ้โหโหได้
พอได้เหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่าชนมาถ้าชนโอ้โหผิดจัดจะตัวนี้
อืม ทรงเขาเหมือนวัวชนเนาะ
โอ้ผิดจัดผิดหัวจัดเนี่ย
อืม
ไม่เคยแพ้ขายอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม
น้องกำลังมาหมอเท่าๆกันนะเคยแพ้ขายมาเลยนะ
อืม
มาก็ตัวเล็กก็เลยนี่
เออแต่ ดูลักษณะเขาเหมือนตามตำราเลยเนาะ
นี่เขาเสียอย่างเราอาจารย์เขาไม่มีนอก
เขา ตำรานี่วัวพอรู้ไหม พอรู้ไหมตำราวัวลานวัวอะไรพวกนี้ พอจะรู้ไหมรู้มันรู้ไหม
ไม่รู้เขาดู
ไม่รู้ใช่ไหม
ตีอย่างเดียว
ไม่นะรู้ไหมนะ
ไม่
ตำราวัวลาน
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่เลยต้องไปใช้
ต้องมาใช้อย่างเดียวครับ
ที่ผมไปถามเขาบอกว่า หน้าหนู หูเล็กเขาบอกงั้นนะ
นานูหูก็ตาย
หูเล็กนะ
หูเล็ก
หูเล็กแล้วหูกระต่าย
หูก็ตายหูใบผูอ่ะ
เลอเนี่ยมันเข้าตำราเลย
ก็ต้อง
หน้าเหมือนหน้าหนูเลย
นานู
มาถามว่าใช้เรื่องเนี่ย
เรื่องไอ้
เวลา
เรื่องโบราณเรื่องไอ้ เขาเรียกอะไรเขาเรียกพันธุ์อะไรเนาะ
ครับ ผมไปตลาด
ตำราโบราณ
ไปตลาดเรื่องไก่ซะเยอะ
เราจะจัน
อ๋อถนัดเรื่องไก่ใช่ไหม
ครับ
เราจะจันเขาจะมีอ่ะนี่ตำราอยู่อ่ะ นาโนก
ตาแว่น
ตาแว่น
อ๋อเหล่าของตาจันเนี่ย
เขาปีนอกหลูด
เอาใหม่เอาใหม่ดิอะไรนะเอาใหม่
นาโน
นาโน
นาโนก
ตาโปน
ตาโปน
นอกหลูดเขาปี
นอกลูด
เขาปี
เขาปี้เขาปี้เป็นไงเขาปี้
เขาวันนี้
อ๋อเขาเรียกเขาปี้อ๋อที่ว่ามัน
รับเงินรับทอง
บางคนเขาจะเรียกว่าเขาเรียกเขาแบ่อะไรใช่ไหม
เขาแว่นั่นแหละ
อ๋อเขาปี้อันเดียวกันใช่ไหม
เขาปี
รับเงินรับทอง
อ๋อ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ของแท้นี้ต้องตาโปนของแท้
อ๋อเออตามันจะปนๆนิดหนึ่งเนาะ
ตาโปน
อืมแล้วที่อื่นก็อย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ต้องของแท้จะตาโปน
อืมอืม
เอาลองถ่ายเคียงเคียงเนี่ย
เออเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆเดี๋ยวผม
จับดูดิ
เออถ้าไม่พูดผมก็ไม่ <laughs> โอ้ตายตายเออดีครับเป็นลักษณะเราของตาจันเลยนะครับเนี่ย
เชียงเชียง
เนี่ยเป็นตัวนี้เป็นต้นตำรับนะครับเนี่ย
ตาโปนเนี่ย
ครับพี่
ที่
เออเขาปี้เออ
ตาโปน
ครับ
นาโนกตาโปน
อาโนก เฮ้ยเขาก็จะหลุดเลยนะ
ครับ
ไม่ไปรุ่นเนี่ย
เพราะมันเป็นกันเองใช่ไหม
เขานั่นแหละ
เขารับเงินรับทอง
อ๋อ <laughs> พูดไป
ทั้งไปทั้งใต้ก็ห้ามขายวัวเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ขายได้ไหม
อ๋อมันทำอะไรไม่ได้เนาะ
เขาทำได้แต่ว่าเขาส่วนมากเขาจะไม่ขายกันคนใต้เขาถือ
คือยังหมายถึงว่าไง
ว่าเราเอามาเลี้ยงแต่เพราะว่าเราขายไปเราจะหมดตามเขาไปด้วยอ่ะ
อ๋อเหมือนกับวัวเขาให้โชคเราอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าโชคเรา
อืมพอ
เลยผมไม่ขายไงล่ะ ผมเก็บผมเอาไว้
อืม
นั่นไปอยู่ก็พี่ชัยแล้วฐานชัยแล้ว <laughs> จะเนี่ย
เออ
เลยนึกก็ได้เว้ยไม่ขายใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยคนใต้นี่เขาว่าเขาขายตัวนี้นะจะหมดตามเขาไปด้วย
เนอะ
ว่าเขาค้อนอ่ะ จะหมดตามไปด้วย
เขาเรียกเขาอะไรนะ
เขาค้อน
เขาค้อน
เขาค้อนอ๋ออย่างนี้เขาเรียกเขาค้อนใช่ไหมอย่างเงี้ย
หน้าเขาค้อน
อืม
เขาห้ามขาย
อืม นี่ครับคือเหล่าตะจันนะครับเรียกเหล่าชายเลเนาะเหล่าชายเลที่ว่าเป็นเหล่าที่ดังอีกเหล่าหนึ่งนะครับ
ใช่
เมื่อกี้ก็ให้ทางท่านประธานสุริชัยแล้วก็พิมพ์แล้วก็พาไปชม แม่เหล่า ตะจันที่อยู่ตรงเนี้ยที่หลงเหลืออยู่ตรงเนี้ยก็8 ตัว แล้วก็มีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ
ว่าพันธุ์
ตัวหนึ่งก็พ่อพันธุ์นี่มีคนสนใจเอา ไปทับเรื่อยไหม
เอาไปทับเลย
เรื่อยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็แถวๆนี้ใช่ไหม
ตอนนี้บางไปทั้งคาโน่นบาง
แล้ว ค่าทับนี่
ไม่เอาเขา
อ๋อช่วยกันไป
ช่วยกันไป
ก็คือคุณเอารถมาขนไปเองอ่ะเพื่อไง
ได้ทีนี้ก็ปล่อยตามถุงไปอันนี้ไปทับก็มันขึ้นกันเอง
ได้ ช่วยกันเอง
เลย
โอ้
ก็คือไปปล่อยไว้ขึ้นเขาก็ไปขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหม
เขาขึ้น ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไปครั้งหนึ่งก็หลายวันกันนะครั้งหนึ่งเนาะ
ก็ไปว่าเขาก็ทับเสร็จเขาก็กลับมาฟูงอันนี้กลับบ้าน
อ๋อ
หัวที่เลี้ยงสะกันอะเลี้ยงปนกันอันนี้
ปนๆกันไป
ไม่วนไป
เขาก็ไปขึ้นของเขาตามธรรมชาตินะ
ใช่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็จะให้ ไปดูวัวที่ประธานสุรชัยได้ไปตัวหนึ่งพูดง่ายตัวหนึ่งตัวเดียว
ตัวหนึ่ง ตัวเดียว
เรามีผลผลิตออกมาตอนนี้3 ตัว
สองตัวสามตัว
3 ตัวก็ตัวผู้ก็ให้ลูกน้องแปนไป
ให้ลุงน้อยไป
ก็เหลือตัวเมียอยู่ที่บ้านตัวเล็กกันนะ
ครับครับตัวแม่ตัว
ตัวเล็ก แม่ตัวหนึ่งก็ต้องมี3
ลูก
ตัว
ครับ
ลูก2แม่หนึ่ง
ครับ
คิดว่าถ้าเป็นตัวผู้มานี่ก็คิดว่าจะปั้นไหม ไม่ปั้นไม่ปั้น
ให้เด็กๆมันปั่นกัน
เอาปั้นขอให้เด็กเขาปั้นดีกว่า
ผมมีเวลา ครับผมมีเวลาไหม
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเด็กๆเอา
<laughs> เด็กจริงเขาเก่งก็ใส่
ไม่ปั้นกันเรื่องเขาละไม่ฉันไม่เก่งกับเรื่องเขาแล้ว นะครับ สุดท้ายนี้ก็ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทย ก็ต้องขอขอบคุณนะนะครับแล้วก็พิมพ์ซึ่งเป็นหลานชายของตาจันนะ
ครับ
ครับที่กรุณาให้โอกาสทางช่องมาทำการถ่ายทำเกี่ยวกับ แม่เหล่าโบราณของตาจันที่เป็นเหล่าชายเลแท้ๆแล้วก็เป็นเหล่าหนึ่งที่
โด่งดัง
วัววิ่ง
อ่า
ลูกเก่ง
อ่า
อ่า
นวลยัดทุกอย่างนวลนาวานะพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
อ่า
นวลนาวานะครับที่ ไปอยู่ท่านนายกประชุมเนาะ
เรียก จันมา
อ่า
ที่ตั้งนายกประชุมท่านมาที่ยังก็ยังอยู่
อยู่
แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสุรชัยนะครับที่พามาชมเรา
ชม
ของตาจันถึงที่บ้านเลย
ดังเดิมเลยแหละ
นั่น
ดังเดิมถึงที่บ้านเลยนะครับซึ่งตรงนี้ทางช่องขอบคุณทุกท่านมากครับ
อ่าสวัสดีอ่า
สวัสดีครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ ตอนนี้เราอยู่ที่ เหล่าตาจันอีกคอกหนึ่งที่อีกตัวหนึ่งเนาะของท่านประธานสุรชัย
ครับ
ซึ่งท่านก็ได้มา3 ปีแล้วเนาะที่บอกนะ3 ปีก็มีลูกของเขาตัวนี้นะ ก็มีทั้งหมด3 ตัว
สามตัว
3 ตัวตัวผู้ก็ให้แบ่งให้
ให้ แบ่งไปให้ลูกน้องไปตัวแล้ว
น้องไปตัวหนึ่งก็เหลือ2 ตัวก็อยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
ก็2 ตัวนี้ก็เป็น ลูกเป็นตัวเมียเนาะตัวเมียนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้
ตัวนั่นน่ะตัวเขียวนะ ตัวนั้นตัวแม่ตัวขาว
ตัวแม่ตัวขาวนะครับเป็นเหล่าตาจัน
ตัวเขียวตัวนั้นตัวหางดอกเขียวตัวลูก
เขาก็ คล้ายๆกันเลยเนาะ
ขาย
ตาเตอนี่เหมือนกันหมดเลยเนาะ
นี่เหมือนกันแหละวะ
เออเนาะแล้วลูกตัวไหนตัวกิ๊ก
นะ เมียน่ะ
ที่อยู่ข้างกันนะ
นั่นแหละข้าง
อ๋อ2 ตัวนั่นเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อปีต่อปีเลยเนาะคนนี้นะ
ปีต่อปี ดูทีวะเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนี่นะครับตัวขาวนี่นะครับเหล่าตาจัน
ขาวตัวจันตัวโน้นตัวลูกไหม
เดี๋ยว
เขียวนี่ตัวนี้
นี่ลูกนะครับลูกก็คืออยู่ข้างๆกันนะเนาะ
ข้างๆตัวเขียวตัวหลังนู้นนะ
ตัวหลังตัวโน้น
หางดอกตัวนู้นเห็นหน้านู้น
อ๋อหันหน้าไปด้านโน้นใช่ไหม อ๋ออีกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งตัวไหน
ตัวแม่มันตัวนี้เนี่ยเดินเนี่ย
ตัวแม่ตัวนี้แล้วลูกมันตัวโน้นตัวโน้นเนาะ
เมียนู้นหางดอก
ตัวโน้นหางดอกอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวให้ไอ้น้องลุงน้องไปไงตัวผู้
อ๋อตัวผู้
ครับลูกพี่ตัว
อ๋อลูกมีทั้งหมดกี่ตัว
สองตัว
สองตัวอ๋อที่ลูกมี3 ตัวลูกมี2 ตัวตัวเมียตัวหนึ่งตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวผู้ให้ลูกน้องไปลูกน้องแบ่งไปเนาะ นะครับ นี่ครับคือเหล่าตาจันที่ได้มา3 ปีนะครับ ประมาณนี้ แล้วพวกนี้ก็เป็น เหล่าทั่วๆไปเนาะ
เราทั่วไป
เหล่ามาจากไหนอ่ะ
ตามนี้แหละตรงนี้แหละ
อ๋อเหรอ
นี่
เป็นวัวลานหรือเปลี่ยนอะไร
เป็นวัวลานแต่ไม่ได้ลอง
แต่ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลอง อ๋อ
มันรักเอง
อ๋อเป็นคือเลี้ยง
ไม่ชอบเลี้ยงขายอย่างเดียว
อ๋อไม่ชอบ <laughs> เลี้ยงขายอย่างเดียวก็ดีนะผมว่าดีนะ อืม
ขายได้เยอะ
ก็เลี้ยงแถวๆนี้เนาะ
แถวนี้แหละมันหน้านี้แหละเพราะหน้าน้ำก็ต้องอยู่บ้านอย่างเดียว
อ๋อเมื่อทำนาก็เข้าบ้านเลย อยู่ในคอกอย่างเดียว